โอ๊ยร้อนจังเลยทำไมวันนี้มันร้อนขนาดนี้เนี่ยรู้ไหมคะว่าอีก 20 ปีข้างหน้าโลกของเราจะร้อนขึ้น 2-3 องศาเซลเซียสเลยถ้าเรายังใช้ชีวิตกันแบบเดิมๆโอ๊ยไม่ไหวแล้ว รู้นี่ยัง ในปัจจุบันนะคะการใช้ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมีส่วนที่ทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าปัจจุบันยังมีการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทำให้เมื่อมีการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะก็จะเกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกค่ะซึ่งทำให้อุณหภูมิของโลกของเรานั้นสูงขึ้นนั่นเองที่สำคัญนะคะมีการคาดการณ์ว่าในอนาคต 20 ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าหากเราไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลยโลกของเราเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-3 องศาเซลเซียสเลยฟังดูเหมือนจะน้อยนะคะแต่ว่าเรามีตัวอย่างมาให้ดูค่ะ 1. ในวันที่ร้อนมากๆเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นถึง 4 องศาเซลเซียสเลยแม้ว่าประเทศเหล่านั้นจะไม่ได้อยู่ในเขตร้อนก็ตาม 2. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยจะทำให้วัฏจักรของน้ำรุนแรงขึ้นค่ะจะเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมอย่างหนักรวมถึงเจอภัยแล้งในหลายภูมิภาคเลยน้ำใกล้จะมาแล้วรีบเตรียมตัวอพยพกันค่ะ 3. และทุกๆ 10 ปีนะคะที่มหาสมุทรอาร์กติกในขั้วโลกเหนือเนี่ยก็จะไม่มีน้ำแข็งทะเลเลยในช่วงฤดูร้อนแล้วหมีขั้วโลกจะอยู่ยังไงเนี่ย 4. ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะจะต้องเผชิญกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลย รู้นี่ยัง นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะแต่ถ้าหากเราเนี่ยไม่รีบปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นในอนาคตนะคะเราอาจจะต้องเจอภัยพิบัติที่รอเราอยู่อีกมากมายเลยแหละค่ะร้อน รู้นี่ยัง